มาจะเออวายมาแล้วจังหวะนี้มาคูณสี่เบิ้มไปหกสิบบาท มาฮะเฮ้ย เอาตึงเลยง่ายพันห้าเย็ดเคดอกนี้ ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับนะเพื่อนนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่ที่เกมใหม่จากค่ายpgกันเลยนะครับผมนะเกมสงกรานต์นะครับผมนะเออตามประเพณีกันเลยนะ สำหรับตารางการจ่ายนะครับผมนะเพื่อนนะเออของเกมสงกรานต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ Y ก็จะมีปืนฉีดน้ำนะแล้วก็จะมีเขียนว่า Y นะ scatter ก็ลงตัวกันเลยนะครับ สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดก็คือผู้ชายนั่นเองนะครับ รองลงมาก็จะเป็นผู้หญิงนะฮะเออก็จะมียูนิคอร์นนะครับนะแล้วก็ขันสาดน้ำแว่นบอลนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลย สัญลักษณ์อื่นๆนะฮะ ส่วนเกมนี้แล้วนะครับผมว่ามันจะหนักไปทางพวก คูณมากกว่านะ อืม มาเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคขออนุญาตเล่นสักเบ็ดห้าบาทไปก่อนเลยนะกันนะครับ วันนี้ทุนสามร้อยนะฮะ มา ลองดูนะครับนะว่าจะรอดหรือร่วงนะฮะวันนี้เรานะไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากแล้วนะฮะ ไป อืม เฮ้ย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  เย็ดเค What ช่า เฮ้ย เอ้า โหลดใหม่เฉย มาเอาใหม่เพื่อน งงเลยเมื่อกี้ไอ้แค่กำลังแตกอยู่ดีๆแม่งหลุดเฉยนะฮะมาไม่เป็นไรนะครับนะก็ กลับมาคืนสู่สภาพเดิมนะครับไป เฮ้ยมาว่ะเพื่อนมาว่ะเพื่อน แตกหนึ่งรอบมันจะให้ตัวคูณมาเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวคูณมันคิดยังไงวะ เฮ้ย เอาเรื่อง ไปยี่สิบแปดบาทชิวๆไปห้าวันนี้มาฮะ เรามาดูกันหน่อยสิว่ามันจะ จะจะยังไง เย็ดแค่ เราก็ได้ free game โคตรไวเฮ้ย มาเรามาดู free game bet ห้าบาทกับเกมสงกรานต์กันนะครับผมนะเพื่อนนะ เฮ้ยคิวมาจัดดิ รออะไร สวยไป ตั้งสองบาทเออ มาดิสิบยังได้อยู่แล้วคูณห้าจังหวะนี้มา โคตรเซิร์ช ไป ลุยต่อครับผม มาฮะ อย่าบอกนะ free game ห้าบาทนี้กูได้มาหกบาทเพื่อนไม่เอานะเออแล้วคูณเก้าจังหวะนี้แว่นมาโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบเย็ดแค่ เฮ้ย มาว่ะเพื่อนๆโอ้โหในขนาด bet ห้าบาทนะครับผมนะท่านผู้ชม
สุดๆไปเลย
เออสุดๆไปเลยเย็ดเคสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมมาฮะ แล้วเหลืออีกสี่เปิดสุดท้ายนะครับผมนะ จะว่าวหรือเปล่า อ่าไม่ว่าวครับผม มาฮะ <coughs> ยังได้อยู่นะ คูณยังโหดอยู่นะฮะคนดู เฮ้ยแล้วยูนิคอร์นคูณสิบห้าจังหวะนี้ร้อยสิบสองบาท มาฮะคิวมาหรือเปล่าอ้าวสวยคิวทั้งคิวทั้งเจเลยนะ มา แม่เสียดาย
เยี่ยมเลย
แต่ก็ได้อยู่นะคนดู bet ห้าบาทนะครับนะ free game ได้มาสี่ร้อย ถือว่าปังนะฮะถือว่าปังเลยนะฮะ จังหวะเกมมันเข้าโอ้โหบอกเลยว่าอะไรมาฉุดก็หยุดไม่อยู่จริงๆนะฮะมา ขอขยับไปที่ bet สิบบาทเลยแล้วกันนะฮะรอบนี้ เอาแล้วแล้วกูปรับ bet ปุ๊บแล้วเข้าปั๊บแล้วเฮ้ยมา มาดิ เฮ้ย สิบมันเยอะจังวะ เฮ้ยแล้วดูตัวแพงโอ้โหแล้วคูณแปดจังหวะนี้แปดร้อย เฮ้ย ตึงเกิน โอ้โห กูไม่เอาแล้ว free game เออ โอ้โหดู เย็ดเค ได้แบบนี้ทั้งวันนะเออ บอกเลยถ้าได้แบบนี้นะ ยังไงก็อยู่ทั้งวันไม่ไปไหนแน่นอนนะฮะคุณดู ไหนแบบลองขยับสักสามสิบสิ มา ลองเสี่ยงดู เทอร์โบไปอ้าว สิบมาจะเออวายมาแล้วจังหวะนี้มาคูณสี่เบิ้มไปหกสิบบาท มาฮะเฮ้ย เอาตึงเลยง่ายพันห้ายัดเคดอกนี้ ก็มาดีครับยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่นะ เฮ้ยโอ้โห จบสวยๆดอกนี้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสามบาทนะฮะคุณดูจ๋า โอ้โห มา อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะนะก็ขอมารีวิวเกมสงกรานต์คร่าวๆประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับโอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ